สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้แอดมีตำนานผีพรายมาเล่าให้ฟังค่ะ ผีพรายเป็นหนึ่งในผีที่คนไทยรู้จักกันดี โดยเชื่อกันว่าเป็นวิญญาณที่วนเวียนอยู่ตามแหล่งน้ำ เรียกว่าพรายน้ำนั่นเอง ผีพรายส่วนใหญ่มักปรากฏตัวในรูปแบบของผู้หญิง ทำให้ผีผู้หญิงบางประเภท ถูกนับรวมเป็นผีพรายด้วยเช่นกัน เช่นนางไม้ พรายตะเคียน พรายตานีเป็นต้น ส่วนใหญ่เราจะรู้จักผีพรายในรูปแบบของวิญญาณที่ตายในน้ำในทะเล เช่นพรายน้ำหรือพรายทะเล ส่วนผีพรายที่เป็นเพศชายก็มีเช่นกันนะคะ เช่นโหงพรายที่ถูกกล่าวถึงในเรื่องขุนช้างขุนแผนนั่นเอง ผีพรายอีกประเภทหนึ่งที่มีฤทธิ์มากจนสร้างความหวาดกลัวให้กับผู้คน ก็คือผีพรายทะเล เมื่อมันปรากฏตัวขึ้น จะอาละวาดทำให้เกิดลมแรง คลื่นแรง หรือบางครั้งอาจรุนแรงขึ้นในระดับเดียวกับพายุ จนทำให้ท้องทะเลปั่นป่วนไปทั่ว ทำให้นักเดินเรือในทะเลต้องทำการสร้าง และบูชารูปปั้นแม่ย่านางเอาไว้ที่หัวเรือ เพื่อกำราบฤทธิเดชของเหล่าผีพรายทะเลนั่นเอง ผีพรายมักปรากฏตัวให้คนเห็นเป็นผู้หญิง รูปร่างสวย หุ่นดี หรืออาจเป็นแค่ดวงไฟเรืองแสงอยู่ใกล้กับแหล่งน้ำ เช่นตามหนอง คลองบึง หรือแม่น้ำ ยิ่งแหล่งน้ำไหนมีคนตายบ่อยๆ ที่นั่นก็มักจะมีคนพบเห็นผีพรายบ่อยเช่นกัน ผีพรายเป็นวิญญาณที่มีความดุร้าย มักจู่โจมเหยื่อโดยการดึงขาคนคนนั้นในขณะที่อยู่ในน้ำ ทำให้เกิดเป็นตะคริวและจมน้ำตายในที่สุด บางครั้งผีพรายอาจจะใช้เส้นผมที่ยาวสลวยของเธอ พันขาเหยื่อแล้วลากลงไปในน้ำแทน สาเหตุที่ทำให้ผีพรายมักจะทำร้ายผู้คนนั้น เพราะว่าผีพรายต้องการเพื่อนหรือบริวารไปอยู่ด้วย หรืออาจต้องการตัวตายตัวแทน เพื่อที่วิญญาณของตนจะได้หลุดพ้น ได้ไปผุดไปเกิด มีความเชื่อว่าคนที่ถูกผีพรายพาไปนั้น จะหาร่างไม่ค่อยเจอ เช่นกรณีที่คนจมน้ำตาย งมหาร่างจนทั่ว หายังไงก็ไม่เจอ เป็นเพราะว่าผีพรายจะนำร่างไปซ่อนไว้ ต้องมีการจุดธูปขอขมา ทำพิธี หรือนิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีจึงจะพบศพ ผีพรายเป็นหนึ่งในวิญญาณร้ายที่คนไทยหวาดกลัวไม่แพ้ผีชนิดอื่น หากไม่อยากพบเจอผีพราย ก็ให้หลีกเลี่ยงการเล่นน้ำในตอนพลบค่ำหรือในยามค่ำคืน หรืองดการไปในแหล่งน้ำที่มีคนเสียชีวิตบ่อยๆ เพียงเท่านี้ผีพรายก็ไม่สามารถทำอะไรเราได้แล้วค่ะ จบคลิปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ